สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้แล้วบุญกฐินแล้ว แล้วบุญกฐินแล้วค่ะสะบักสะบอม เอาบุญกฐินผ่านไปแล้ว โทรหาปู่ดำ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีฝันได้ตัวใดเพิ่มเติมให้เน้นตัวใด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเด้อค่ะเด้อ ปู่ดำคำหมื่น ปู่ดำคำหมื่น หวยลาวเพิ่นกะ ให้365ออก362เจ้ารับกินยังบ่มานะ เจ้ารับกินยังไม่มา เดี๋ยวติดตามให้เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
พี่นางว่าลุกลุกลุกมึงสิลุกหรือมึงสิบ่ลุกพะนะว่าเจ้
เออ
วันนี้ก็เลยว่าลุกอยู่มันสวยเลยติ ป้ามัน6 โมงแล้วเด้ก่อนนะว่านะ
อืม
บัดนี้ป้าพี่นางสิพาไปเก็บเห็ดอันอยู่สวนเห็ดปวกที่โบราณเพิ่นว่ามันออกนำโพนเนาะเจ้
เออ
อันย้านคนลักของกูเขาว่ามันออกคักพะนะว่านะเจ๊แดง
อื มอืม
บัดนี้ก็เลยอันย่างไปเลี้ยวเห็นแล้วเลี้ยวไปเห็นก้อนนะพุ่นน่ะออกบักหลายพะนะว่า
อืม
เราเลยเก็บเก็บเก็บ เลยก็เลยเห็นเราเจ็บดีหลายเลยไปขอเก็บนำเรา ไปเก็บนำแน่เลยไปเก็บง่ายขึ้นมามีแต่ดอกตุ่มๆงามๆแม่เจ๊แดง
อืม
ป้านะฝันดีแท้ฝันนั่น ว่าได้เก็บเห็ดนี่ตอนนั้นเลขอันต่างประเทศมันสิออกยามมื้อแลงฝัน มื้อนี้มื้ออื่นเลขละอันต่างประเทศออกเนาะ
อืมแม่น
มันออก644ก็ได้ถือ3ตัวนี่เจ้ ปล่อย544แตก644 อ่ะ
อื มอืม
บ่ได้ถือแม่นบัดนี้หลังจากฝันแล้วตื่นขึ้นเลขต่างประเทศมาออกมันบ่เข้าบัดนี้มันเลยบ่แตกเลขใหญ่ที่ฉันได้ว่าน่ะ
อืม
แม่นก็เลยว่าโอ้ก็มั่นใจแท้เนาะ
มื้อนี้เลขลาวสิตัวใดเอาเลขลาว
ว่าเลขมันสิมี เลขสิมีศูนย์นะ
เอาเลขลาวพร้อมเด้อมื้อนี้ เลขลาว
จังว่าเลขลาวบ่แตกฝันแล้วนะงวดนั้นเลขลาวแตกเลยฝันว่าเก็บเห็ดน่ะเจ้
อืมอืม
นี่มันมีแต่ดอกตุ่มๆมันมีศูนย์เนี่ยบัดนี้แม่ว่าแม่นเลข089มันเข้าแล้วติซั่นเนาะ
อ๋อเลขอ๋อมันสิบ่เข้าลาวมื้อแลงบ่
จักมันบ่รู้แล้วมันก็สลับมือออกเด้ตัวนี้ก็ได้89ออก4งวดแล้ว
บ่ อืม
จ้ะคันบ่แตกก็สิไปแตกใหญ่เนี่ยคันฝันว่าได้เก็บเห็ดก็ถือแล้ว บัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันอีกบัดนี้โอ้คืนก่อนฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วมื้อเมียขึ้นมาถือเลขพะนะเจ้
ตัวใดล่ะถือตัวใด
50พะนะ
โอ้
จ้า
50ก็มีเนาะ905เนาะ509
เรียน50บัดนี้
อืม
เมื่อคืนนี่เด้อบัดนี้คืนนี้เด้อฝันบัดนี้
ค่ะ
ฝันอีกไหว้หัวบ่อนโอ้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าคุ้มอยู่นี่เอ้ยเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่ผัดมาเพิ่นก็ให้ดีอยู่
อืม
แม่นบ่อยู่บ้านก็ ฝันคือเก่าอยู่นี่ฝันดีดีซั่นดอกว่า
อืม
ให้เปิดทางให้ปู่ดำมาเข้าฝันให้ ได้โปรดผายเพิ่นแหน่เด้อแบ่งปันบุญวางที่ละเก้
ค่ะ
บัดนี้หลับไปฝันอีหลีได้หลับไป
อืม
ขับรถฟอร์ดคันนี้ล่ะรถคันเก่าเฮานี่น่ะเนี่ย
อ๋อ
ไปอีกมื้อนี้ไปเที่ยวงานบุญบ่นะเที่ยวกับผัว เต้นเต้นแล้วแล้วกลับมาบ้านแนวคนปวดท้องดีเนาะคนผู้นี้
อืม
ในฝันก็ปวดเลยไปเข้าห้องน้ำไปลืมกุญแจไว้ กุญแจก็เลยไปเอาอยู่ห้องน้ำเพิ่นมากุญแจรถฟอร์ดนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยไปเห็นป้ายเทเลอร์อยู่เจ๊แดงเอ้ยคันแม่นออกตัวนี้นี่โอ้
บ่ ตัวใดล่ะ
อัน อัน750เท่านะ
750แม่นบ่
แม่น
เลขกุญแจรถ
อันเขียนป้ายไว้หน้าห้องน้ำเนี่ยโอ้ยให้
อืม
เสียงเสียงเลขเด้นี่เสียงบ่ได้เว้านำมาหั่นเนาะ
ค่ะ
เขียนเลขเสียงบัดนี้คันบ่ออกตัวนี้ให้ผู้ขาฝันได้เป็นโตอีกเด้อปู่ดำไว้วางให้เป็นโตเลยวางสิเลยพี่
อืม
จำได้คักเลย
อืม
ว่า เอ้ยสนองดีตัวนี้ข่อยคือมักคักแท้คั่น
มันได้ 750ติ
มักคักก่อนมัก ข่อยฝันได้คักคักสิกันแล้ว
อืม
ตัวละเจ มันก็ได้ ฝันจำได้โตคักปานนี้มันสิบ่ออกอยู่เด้อ
ตัว 7
แต่ที่ก่อนๆมาฝันฮะ
ตัว750เลยแม่นบ่
แม่นแต่ก่อนๆมานั่น ฝันน่ะแม่ผู้ดำฝันน่ะ ได้เป็นตัวนี่ออกเลยดิบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ขึ้นบ่ได้ลงเด้เป๊ะๆเลยดิ
บ่ บ่ บ่
งวดที่41 960 โอ้690ไอ้ 503นี่มันสิบ่มีบ่เพี้ยนดิเจ้
อืม อืม บ่
แต่ว่าหันมันก่อนหน้านั้นมัน50เนาะ
อืม
โอ้ ตัวเดียวกันเลยเพิ่นว่าเอากับเพื่อนนี่ข่อยฝันได้เลขตัวนี้ข่อยมักแท้คันเขาจ่ายครึ่งนี่ข่อยสิได้เงินบ่นี่เลยว่าจั่งซี้นะเจ้เว้ากัน
ก็คือ อืม
จ้าก็มีเท่านี้แหละเจ๊แดงฝันดีอยู่
อืม ลองซื้อเบิ่งเท่าดีล่ะ ก็ 509กับ 089เนาะตัวเด่น
โอ้ยบ่ซื้อ แต่ว่า มันก็ปล่อยต่องวดเด้052ปล่อยแต่ไอ้เลขออกได้3 มื้อปล่อยดี
อ๋อ อืม
บัดนี้มาเสี่ยงได้ก็ได้เป็นโตเลยบัดนี้
นี่สิใส่ลาวนำเนาะ
750
ใส่ลาวนำเนาะมื้อแลงลาวตัวใดมื้อแลง
ลาวว่าสิเซาเลยเจ๊ ว่าสิเอาเลขใหญ่เลยมันจ่อ
อ๋อ เอาเลขใหญ่ใส่เลขลาวเลยมื้อแลงเนาะ
แล้วก็ 111 100 311 เฮานี่ล่ะ ตัวเข้านี่ล่ะ
อ๋อ ลาว
95 เฮานี่แหละเจ๊
11
ก็ 640 311 640 เลขสามตัว
อ๋อ
ตามเลขเก่าเฮานั่นล่ะ 110 11 640 นี่ล่ะเจ๊ 6940 จ้ะ
ศูนย์
ตัวนี้มีศูนย์
ว่า
จ้ะ ตัวนี้มีศูนย์มีเก้า
เลขลาวเนาะ
คือกัน เอา 089 เฮานำเด้อ
640 ซื้อเลขใหญ่เป็นเลขลาวแล้วเนาะ แล้วก็ 110 110
750 เนาะ เลขใหญ่
750 ค่ะ เน้น 750 ค่ะ เลขใหญ่ แต่ก็
แฟนเหรอ 570 เท่านั้น
570 ติ
ฝันในเมื่อคืนมันเป็นห้า อัน 750 เนาะ 0 ลง 50 ลงใต้ แฟนเหรอ เลข 70
อ๋อ ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันคือเก่าเจ๊
งวดก่อนนี่ งวดก่อนตัวใดก็ อัน
มันว่ามันไอ้
612 เนาะ เพิ่นฝันเนาะ 612 แม่น มันออก 62
ก่อนไปอีกแล้วก็ฝัน 265 ก็ 65
ว่า เออ
แม่น
งวดนี้เราฝันได้ 509 เนาะ ตาฝัน
จ้ะ
905 095
70 โอ้ย
570 ใกล้กันพอดี
คนฝันได้ 750 คือพี่เจเด้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ซื้อเลขลาว ลาวนี่เน้น 40 ละ งวดนี้ มื้อนี้นะ สิเล่น 40 ละ คิดว่า 04 เห็นเขาดังมา 04 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
มากๆ เป็นสิละ เอาเท่านี้เนาะเจ๊
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเก้า มื้อนี้มีเก้า
บ่
เอาโชคดี
จ้า สวัสดีค่ะ
ชอบมาตัดเจ๊แดง เรื่องปกติมากเลยนะครับ แต่ว่า
อ่ะ ลาววันแรกนี่ก็ 640 11 110 นะคะ แต่เลขไทยเฮาก็เพิ่นให้มาแล้ว 089 เนาะ 591 ตัวรอง แล้วก็ 06 09 60 905 9095 509 ไขว้กันเนาะค่ะ แล้วก็ฝันมาเพิ่ม 750 ตาเพิ่นก็ฝันได้เพิ่ม 570 ฝันตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ออกมาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ สั่งซื้อสินค้ามาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ครีม 1 ชุด แล้วก็สบู่ 1 ชุด มีครีมกลางคืน ครีมกลางวัน มีสบู่ค่ะ บำรุงกลางคืน บำรุงกลางวัน ให้หน้าผุดผ่อง ยองใยให้หน้า มีน้ำมีนวลให้หน้า รูขุมขนตื้นค่ะ นะคะ สตัฟหน้าท่านไว้ให้อายุ 55 ก็ให้อยู่ 55 นะคะ ดีบ่ดีอ่อนกว่าวัยค่ะ 60 ก็จะย่นลงมาอีกประมาณ 55 เนาะ คนที่ 70 น่าจะเป็นอายุ 60 เนาะ ชะลอวัยค่ะ ครีมเฮาชะลอวัย หน้ากระชับ เปล่งปลั่งสดใส และดูอ่อนวัยนะคะ คือสรรพคุณของครีมเฮาตรงๆเลยค่ะ ไม่ใช่ครีมหน้าขาวเวอร์นะคะ ครีมปรับสภาพผิวให้หน้านุ่มฟู ไร้ริ้วรอย ริ้วรอยลึกๆน่ะจะตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ แล้วก็สายตา 12 ออยพัทค่ะ บำรุงสายตา ตาฝ้าตาฟาง ต้อแดด ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจก กินได้และดีขึ้นนะคะ ผู้ใดเจ็บตา ตาเป็นต้อต่างๆ แล้วก็สายตาฝ้าฟางยามมื้อเช้า เป็นยุงเป็นไยเนาะค่ะ ไปกินได้ 12 ออยพัทนี่ค่ะ 12 ออยพัท ทักเข้ามาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ